แบบทีเดียวเลยนะครับ อ่าจะชื่อว่าบ้านเคียงตะวันนะครับ วิวด้านนอกก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคลอง มีโต๊ะกินข้าวนะ มีถังน้ำแข็ง ปิ้งย่าง มีกระติก มีฐานให้นะครับ วืบ ห้องนอน อันนี้มุมนั่งเล่นมั้ง อันนี้จะเป็น ในห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองคนนะครับ ห้องสองคน เข้ามาก็จะหอมนะครับ มีกลิ่นน้ำหอม ห้องน้ำก็ แบบมินิมอลนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ฝักบัวก็จะเป็นแบบ rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีสายฉีดชำระให้ด้วย มีแชมพู shower gel มีผ้าขนหนูให้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เจอห้องน้ำให้ดูห้องน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำสีดำ ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่กระเบื้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงทั้งหมด สองเตียงใหญ่นะครับ สองเตียงใหญ่ เดี๋ยวมาดูวิวนะครับ วิวของห้องนี้จะเป็นวิวทุ่งนา นะครับ ห้องนี้มีราวตากผ้า ให้ด้วย เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป ได้ยินเสียงใครมาเพิ่มป่ะ ห้องนี้เป็นห้อง ห้องส่วนกลางนะครับ ห้องทีวี มีโต๊ะพูลมีคาราโอเกะ นะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนให้หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนสองคนนะครับ แต่วิวฝั่งนี้จะสวยกว่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแม่น้ำอ่ะบ่อ บ่อน้ำ แล้วก็ทุ่งนา แล้วก็เขามีเป็นกล่องดนตรีแบบน่ารักน่ารักวางไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ น่ารักดี มีเตียงเสริมตรงนี้ให้หนึ่งเตียงนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นสไตล์ออก loft หน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นกระเบื้อง pattern ห้องน้ำจะเหมือนกันทุกห้องนะครับ เป็นฝักบัวเหมือนกัน ฝักบัว rain shower เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป นะครับ อันนี้ในห้องโถงตรงนี้นะครับ มีโต๊ะพูลแล้วก็จะมีห้องน้ำให้ด้วย ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ เขาน่ารักนะครับ ผ้าก็น่ารัก โอ้อันนี้เป็นแนวหินอ่อนนะครับ อาบน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เหมาะกับเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันเยอะๆนะครับ บางคนอยากดูเครื่องเสียงว่าเครื่องเสียงเป็นแบบไหนนะครับ เป็นของยี่ห้อแชร์แมนนะครับ ไมค์ไมค์ก็แชร์แมน นะครับ มี Wi-Fi นะครับ มี เอ เอส Box นะครับ มีสเปรย์ที่นี่เน้นกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แบบว่าเห็นมีตัวที่ ช่วยกลิ่นหอม ได้หลายที่เลย นี่เปิดได้ไหม น่าจะเป็นบานสับ แต่ว่า ยังเปิดไม่เป็นนะครับ ที่นี่งดใช้เสียงดังสี่ทุ่ม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ด้วย ห้องครัวเก็บล้างสะอาดมีแม่บ้าน ไม่เคลื่อนย้าย ห่วงยางแตกลูกค้าต้องรับผิดชอบนะครับ เช็คเอาท์เกินเวลาคิดชั่วโมงละหนึ่งพัน ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาบริเวณสระว่ายน้ำปรับสองพัน เป็นปกตินะครับของทุกที่ โอ้ย เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับ
ใช่ เอาแป้งโกกิด้วยไหม
อ่า ห้องครัว ห้องครัว
เออ
ต้องใส่แป้งถุงเหลือง
ตรงไหนเออ
อันนี้
ที่ไม่มีเออเหมือนมีพริกไทย
เออ
วันข้างหน้า
อันนี้ไหมนี่ไหม
วังทิพย์
เออสักอย่าง
เมื่อกี้เอบอกเอเอ
<laughs> ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาแล้วตอนยังไม่เอา
เอาครึ่งครึ่งดิ เราจะ ขึ้นมาที่ชั้นสอง
ขึ้นเอาอันนี้ไหมเอาอีแผ่นปูลงมา
มีแผ่นปูด้วยเหรอ เฮ้ย มีกรง โอ้ ดาดฟ้าชั้นสองนะครับ มาเดินเล่นได้แต่ว่าไม่มีรั้วนะครับ ไม่มีรั้ว โอ้ วิว วิวดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูสิว่าห้องนี้เป็นยังไงนะครับ โอ้ ห้องนี้ใหญ่สุด เป็นสองเตียงไซส์น่าจะ queen นะครับ แล้วก็มีเตียงเล็กให้อีกสองฟูก แล้วก็วิว โอ้วิวสวยนะครับ วิวสวย ครับ นี่ครับ ห้องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ห้องนอนสี่ห้องนะครับ แต่ก็ห้องใหญ่พอสมควรแล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ ทางเข้า เดี๋ยวมาในห้องดีกว่า มันก็จะเป็นทั้งหมด